เจอดีระหว่างพักรถ กระทู้เด็ดสยองขวัญ ผมมีอาชีพขับรถบรรทุก คอยส่งของให้บริษัทต่างๆทั่วประเทศ เขาใช้ให้ผมไปที่ไหนผมก็ต้องไป และผมก็โชคดีมากๆที่ระหว่างการขับรถผมไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆเลย แต่ก็ไม่รอดกับการทำงานตอนกลางคืนเพราะผมมักจะเจอดีตอนที่ผมจอดรถพักตามปั๊มต่างๆมีอยู่ครั้งหนึ่งผมจอดพักนอนหลับหลังช่วงหกโมงเย็นช่วงเวลาโพลเพล เพราะเหนื่อยจากการขับรถมานานผมไปจอดรถนอนพักอยู่ในปั๊มแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนคร ตอนนั้นผมกึ่งหลับกึ่งตื่นผมมองไปบนหลังคาห้องน้ำปรากฏว่า ผมเห็นผู้ชายลักษณะคล้ายแรงงานก่อสร้างนั่งยองๆอยู่บนหลังคา ผมสะดุ้งตกใจเพ่งมองอีกทีอ้าว หายไปไหนแล้ววะ ผมมั่นใจมากๆว่าผมไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่นอนอาจจะเป็นผี หรือเป็นคนจริงๆที่สามารถปีนลงไปได้อย่างไวมากๆแต่ผมเชื่อ ว่าน่าจะเป็นอย่างแรกอย่างแน่นอน และในครั้งถัดมา ผมจอดรถนอนพักอยู่ที่ห้องพักรายวัน ครั้งนั้นผมพาแฟนไปด้วย พวกเรานอนกันสองคนห้องไม่ได้ดีมากอะไรเพราะราคาเพียงวันละสามร้อยเท่านั้น ตอนนั้นเป็นเวลาห้าทุ่ม ผมหลับไปเพราะความเหนื่อยจากการขับรถระยะทางไกล แต่จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงแฟนกรีดร้องเสียงดังลั่นห้อง ผมตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีผมถามแฟนว่าเกิดอะไรขึ้น แฟนบอกว่า เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะปวดฉี่แต่เมื่อลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่า เธอเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดงยืนอยู่ในกระจกห้องน้ำ ซึ่งไม่ใช่แฟนของผมอย่างแน่นอนเพราะเธอใส่ชุดนอนลายเป็ดสีเหลือง และมีอีกครั้งผมเจอดีที่จังหวัดลำปางอำเภอเถิน ตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆอีกเช่นเคยผมขับรถตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติเพราะผมเห็นผู้ชายใส่ชุดวอร์มใส่กางเกงขาสั้นกางเกงมวยใบหน้าสีดำมืดๆคล้ายๆเงา ผมมองเห็นใบหน้าไม่ชัด วิ่งอยู่ข้างทาง แค่ช่วงเวลาตอนเที่ยงคืนมันก็ทำให้ผมแปลกใจแล้วแต่ผมพยายามไม่คิดอะไร เร่งเครื่องขับแซงขึ้นไป และเมื่อขับรถผ่านไปได้ไม่กี่เมตรปรากฏว่า นักมวยคนนั้นวิ่งตามรถผมมาทัน ผมมองผ่านกระจกรถ นักมวยคนนั้นวิ่งขนาบข้างกับรถของผมเลย ผมมองดูหน้าปัดความเร็วของรถ ตอนนั้นผมเหยียบ แปดสิบ เกือบ เก้าสิบ กิโลเมตร คนธรรมดาวิ่งไม่ทันอย่างแน่นอน ผมเชื่ออย่างสนิทใจ ว่าสิ่งที่ผมเห็น ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน